เคยสงสัยไหมครับว่าโลกโบราณที่เราเชื่อว่าไม่มีไฟฟ้า ไม่มีเครื่องจักร ไม่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย แต่แล้วกลับมีวัตถุประหลาดชิ้นหนึ่งครับ ที่ถูกค้นพบซึ่งมันอาจจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งที่เราเคยรู้มาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ นี่คือความลับของแบตเตอรี่แบกแดดครับ แบตเตอรี่แบกแดดนะครับเป็นวัตถุโบราณปริศนาอายุราวๆประมาณ 2,000 ปีครับ ถูกค้นพบในพื้นที่ใกล้กรุงแบกแดดครับ โดยวัตถุนี้นะครับประกอบไปด้วยภาชนะดินเผาขนาดเล็กสูงประมาณ 14 เซนติเมตรฮะ ด้านในมีแท่งทองแดงทรงกระบอกพร้อมกับแท่งเหล็กอยู่ตรงกลางครับ ซึ่งลักษณะของมันเนี่ยคล้ายๆกับแบตเตอรี่ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันจนแทบไม่น่าเชื่อเลยครับ ในปี 1938 นะครับ วิลเฮม โคนิก นักโบราณคดีชาวเยอรมันนะฮะ ได้ค้นพบวัตถุประหลาดนี้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติในเมืองแบกแดดครับ เขาสันนิษฐานว่ามันอาจจะถูกสร้างขึ้นเมื่อ 2,000 ปีก่อน และน่าจะถูกใช้ในการสร้างกระแสไฟฟ้าในยุคที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะมีเทคโนโลยีแบบนี้มาก่อนครับ หลายคนเชื่อว่าวัตถุนี้อาจใช้ในการชุบโลหะด้วยกระแสไฟฟ้า เพราะมีหลักฐานโบราณบางอย่างนะครับที่มีวัตถุที่เป็นทองคำและเงินเนี่ยที่มีความปราณีตเกินกว่าที่จะสร้างด้วยวิธีทั่วไปจากสมัยโบราณครับ ขณะที่นักวิชาการบางคนนะครับกลับเชื่อว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทางศาสนา โดยใช้กระแสไฟฟ้าเพื่อสร้างความมหัศจรรย์หรือลวงตาให้กับผู้เข้าร่วมทางพิธีกรรมครับ ในปี 1940 นะฮะนักวิทยาศาสตร์ได้ทดลองใช้สารละลายน้ำส้มสายชูครับ ปรากฏว่ามันสามารถผลิตแรงดันไฟฟ้าได้ถึง 1-2 โวลต์อย่างน่าประหลาดใจ ซึ่งนั่นเพียงพอที่จะสามารถทำให้ชุบโลหะขนาดเล็ก หรือทำปฏิกิริยาเคมีได้ และนี่คือหลักฐานนะฮะที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเกิดคำถามเพิ่มเติมว่าอาจจะมีวัตถุที่คล้ายกันแบบนี้หลงเหลืออยู่ มีทฤษฎีหนึ่งนะฮะเชื่อว่าเทคโนโลยีนี้เนี่ยอาจจะมาจากอารยธรรมโบราณที่สูญหายไปครับ เช่นชาวอียิปต์หรือว่าชาวเปอร์เซีย ซึ่งอาจจะถ่ายทอดเทคโนโลยีผ่านทางเส้นทางการค้าโบราณ ที่เชื่อมโลกยุคเก่าเข้าไว้ด้วยกัน และความจริงที่ยังถูกซ่อนเร้นอยู่นี้ทำให้แบตเตอรี่แบกแดดกลายเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ของชาวโลกโบราณ ไม่เพียงเท่านี้ครับ ยังมีการค้นพบภาพเขียนและอักษรโบราณที่บ่งชี้ถึงความรู้ด้านไฟฟ้าของคนในอดีต ซึ่งอาจนำไปสู่การค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ครับ ที่โลกเราอาจจะไม่เคยรู้ว่ามนุษย์ยุคโบราณนั้น จริงๆแล้วอาจจะมีเทคโนโลยีกว่าที่เราคิด ในปัจจุบันแบตเตอรี่แบกแดดยังคงเป็นหัวข้อที่ถกเถียงกันอย่างต่อเนื่อง นักวิจัยทั่วโลกต่างค้นหาความจริงที่อยู่เบื้องหลังของวัตถุชิ้นนี้ โดยหวังว่าจะสามารถแก้ไขปริศนาแห่งอดีต และเปิดประตูสู่องค์ความรู้ใหม่ที่อาจจะถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา แต่สุดท้ายแล้วครับ ความลับของแบตเตอรี่แบกแดดอาจจะไม่ได้อยู่แค่ในอดีตครับ เพราะทุกวันนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ยังคงค้นคว้าเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง เพื่อค้นคว้าแบตเตอรี่ชนิดที่สามารถนำเอาไปประยุกต์ใช้กับเทคโนโลยีในอนาคตได้ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าแบตเตอรี่แบกแดดคืออะไร เป็นเพียงวัตถุธรรมดาที่บังเอิญเหมือนแบตเตอรี่ หรือมันคือหลักฐานของอารยธรรมโบราณที่ล้ำหน้ากว่าที่เราเคยรู้ ร่วมแบ่งปันความคิดและข้อสรุปของคุณได้ทางคอมเมนต์นะฮะสำหรับวันนี้นะครับ Great Day Off Podcast ต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ